สวัสดีคนวันอาทิตย์มาบอกดวง สัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Temperance ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่สิบสี่ค่ะ นี่คือไพ่การเปลี่ยนแปลง ความหมายทั่วไปจะบอกถึงช่วงชีวิต ที่ต้องหาจุดความพอดี จุดสมดุล การเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ และเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเดิมค่ะ ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องของสุขภาพคนวันอาทิตย์ เป็นช่วงที่คุณต้องระวังด้านสุขภาพ อาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศ สถานที่ที่ไม่คุ้นเคย เช่นคุณอาจจะมีอาการภูมิแพ้ หรือว่าเป็นโรคเหน็บชาเกี่ยวกับเท้า และการทรงตัว แก้ไขได้ด้วยการขยับออกกำลังกายนะคะ อย่านั่งอยู่ที่เดิมนานๆ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง ส่วนการงานคนวันอาทิตย์โดยภาพรวม อยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนงานค่ะ ย้ายงานเพื่อให้ดีขึ้น บางคนก็อาจออกเดินทางเกี่ยวกับงาน บางคนบางอาชีพก็เปลี่ยนงานทำไปเลย บางคนก็ปรับปรุงให้เกิดสิ่งใหม่ที่สอดคล้องลงตัว งานเด่นในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นงานนำเข้าส่งออก มังคุเทศ พ่อค้าคนกลาง คนขับรถ นักการทูต งานค้าขาย จะเด่นค่ะในช่วงนี้นะคะ การเงินคนวันอาทิตย์ รายได้ดีมากค่ะ เป็นช่วงทำเงินของคุณตลอดสัปดาห์แต่ก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ ต้องเปลี่ยนเงินเป็นทรัพย์สินอย่างอื่น ถึงจะเอาอยู่ค่ะ มีเงินนี่ใช้อย่างเดียวค่ะ ช่วงสัปดาห์นี้ การโยกย้ายเงินก็ทรัพย์สินต่างๆ ก็เป็นไปได้คล่องนะคะ ทั้งรับทั้งจ่ายไม่ติดขัดค่ะ ส่วนความรักคนวันอาทิตย์ ในคนโสดคนม่าย ถ้ายังโสดสนิท จะมีคนมาสนใจ แต่ก็ยังไม่ลงเอย เป็นช่วงเรียนรู้กันไปก่อน ว่าจะไปกันได้ไหมค่ะ เป็นช่วงปรับตัว รู้จักกันอย่างนี้ทำความคุ้นเคย ส่วนคนที่คุยกันมานาน ก็เป็นช่วงปรับ ความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่าย อาอาจจะยอมถอยคนละก้าว มีสิ่งที่ต้องตกลงกัน เพื่อที่จะได้อยู่กันต่อไป คบกันต่อไป ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ก็มีปัญหาที่ต้องพูดคุยกันตลอด คุยกันบ่อยๆ เพื่อจะได้ปรับ ทำความเข้าใจกับปัญหานั้น เพื่อชีวิตครอบครัว และการงาน ทุกเรื่องต้องคุยต้องปรับร่วมกันค่ะ เพื่อหาจุดที่พอดี ก็จะเป็นการดีทั้งสองฝ่าย การอยู่ร่วมกัน ก็ใจเขาใจเราไม่ว่าอะไรนะ ก็จะทำให้ชีวิตการอยู่ร่วมกันนี้ราบรื่น ไม่อึดอัด แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ และขอฝากช่องดาวอาทิตย์ ไปถึงปีหน้า ช่วยติดตามด้วยนะคะ อาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแม่หมอด้วย จะได้ทำคลิปบอกดวงให้ทุกคนได้รู้ ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดี